ดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องครับผม พระสันเพี้ยนเหรอมั้ย ค่าหยังว่าทอพระสันเพี้ยนเหรอนี่เนี่ย เออป้าตุ้ยครับ
ครับ
ค่าหยังครับเนี่ย
ตรงๆครับ
โอ
ต้รงๆนะคนเอาหน่อยครับ
ฮะ เนี่ย
ตรงๆชัดเจนบ่อ้อมครับ
คนคนหน่อย
ครับ
ว่าอันอันนี้ก็คล่องไปนี่ผู้ใส่เข็นเพิ่นคล่องไป
กับพ่อได้ครับแต่หมายถึงว่า คือแบบว่ามีอยู่สิบเนาะเห็นบ่แต่คนเรามีอยู่
อืม ทิม
หกมันก็เกินไปสี่บ่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะแบบว่า
เออ
คือ ปกติบ่เคยเอ็ดหอดหกชั่วโมงปะนี่แต่หกโมงเช้า
เมื่อวานก็เฮ็ดหมดมือมื้อนี้ก็เฮ็ดเสียสิหมดมือ
ครับ คือ สารภาพตรงๆว่าคนเฮาเอายอมรับ
คือ คนบ่พอเนาะ
ครับสู้
บุคลากรบ่พอ
ใจนะมันสู้เลยครับแต่ร่างกายตอนนี้ก็คือ นะครับก็ตามนั้นครับบ่ได้ว่าอย่างเนี้ยแต่คือความจริงก็คือความจริงนะ
โอ้สุดยอด เอาสู่สู่สู่กำลังใจทีมงานครับพี่น้อง
ความจริงครับ
อืม
ความจริงคือความจริง
อันนี้
อ่ะ
หลายอันน้ำหนักหลายปานใดเนี่ยแต่ละอันเนี่ย
อ่า อ่า สิบสามโลครับสิบเอ็ดถึงสิบสามโล
แต่ละแผ่นน่ะ
ครับ
แต่บัดนี้มันมี
หกครับ
หก บวกเข้าไปคูณเข้าไปพี่น้อง
ก็หกสองสองหกสามสิบแปดกับเจ็ดสิบกว่าครับเจ็ดแปดประมาณร้อยครับ
คันมันยกขึ้นได้เลยก็ยกเอาแล้วดีกว่าเนาะมันหนักหนักปวดมันยกบ่ไหวเด้อล่ะพี่น้องบัดนี้
มันหลายๆอย่างครับ มันกับอีกอย่างกับ
แต่ละแผ่น
เวทีเขากับน้อย
อันนี้ถืออันนี้ถือว่าแผ่นน้อยแผ่นใหญ่กว่านี้ก็มี
คนกับน้อย นี่ครับมีทุกอย่างเอา ลากไป
อืมครับพี่น้อง
เราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยเกิดพระท่าน
เออวัน
เบิดมือ
วันเฮ็ดหมดมื้อเฮ็ดตั้งแต่หกโมงเช้าจะว่า
สอนมาแล้ว
สี่ทุ่มจังแล้ว
ว่าให้เปิดได้ ไปเดี๋ยว ปกติเต็มที่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงครับ
แม่นอยู่
ปกติชั่วโมงครึ่ง
เอา
พี่กายเนี่ยก็ชั่วโมงครึ่งกับประมาณ
อาสำนั่นละเก้าโมงก็ได้ออกจากงานแล้วเนาะอืม
ครับ
ได้ลาลงหกโมงเก้าโมงแล้วเนาะเนี่ย
ชั่วโมงเดียวนะงานอันนี้ท่อนกะคือจังเห็นนะครับมันหลายหลายขั้นตอนอย่างนี้มัน
อืม มันก็ถึงไม่นะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เข้าใจเองดอกครับ
ครับ
เอาส่วนทางเวทีพุ่นก็บ่ทันได้
คือกันครับ
นั่นอยู่ครับเพราะมัน เป็นคือจังมันอันค่ากันไว้พี่น้องอันหนึ่งบ่ออกอันหนึ่งก็เฮ็ดบ่ได้
เจ้าที่มันกับ แปดคน
อืม
หกคนเดี๋ยวทีมไฟไปซอย
เวทีเวทีเจ็ดคนครึ่ง แล้วว่าเจ็ดคนครึ่งพะนะแล้วว่า
นั่นแหละครับมันก็ตามนั่นแหละครับมันก็
อืม
ไปก็จะเรียกป้าในเก้าโมงออกกันเลย
แม่น อันนี้เก้าโมงเฮาตกฮอดอุดรแล้วบัดนี้
อันนี้พระสันเทศ
โอ้ยพระสันเพลแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วมิ
เอาที่
เออ
เอาสิบเอ็ดโมงเลยที
สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนี่ตอนนี้
ไม่เนี่ยหกหกเจ็ดแปดปาด
เออ
ปาดตะยุงเทพตาย
ไปยังวะ พระสันเพลแล้วมิ โอ้อันนี้ฟาดไอ้ประตูเปิด
โอ้ก็จะไหวเนอะบัดนี้เนาะบ่ไหวเด้อนั่นนี่ก็จะนี่ มาขอกำลังใจหน่อย
เอาแผ่นสุดแผ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องแผ่นสุดท้ายแล้ว โอ้ลมแห้งไป อันนี้ใส่หยังคันนี้ใส่หยังเนี่ย ลังลังจอกับอุปกรณ์ สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องบ่ทันได้แล้วอยู่ เอากับมันเป็น งานมันบ่ทันได้ลงโตนำล่ะพี่น้อง แล้วก็สิเริ่มเข้าใจไปเรื่อยเนาะครับ เฮ็ดไปเรื่อยก็สิเข้าใจไปเรื่อยดอกแต่ว่าคัน มันต้องมีจุดแก้ล่ะพี่น้องคันบ่แก้นี่ไปกรุงเทพนี่โอ้ยแล้วเลยครับ สวยมารถติดไปไสมาไสบ่ได้ ตั้งของบ่ทันนี่ก็ พวกหมานสุคนเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อเสี่ยงเลขก็ได้ ผู้ ผู้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ พอดีเราบ่มีงานต่อครับ ก็สิด้วยเหตุผลหนึ่งว่าบ่มีงานต่อล่ะครับพี่น้อง เรื่องทีมงานก็ใหม่ส่วนมาก ทั้งทีมเวทีเขาเจ้าก็มีแต่คนใหม่ อันเวลารื้อเวลาหยังก็ก็เลย อยากช้าแหน่จักหน่อย สิบเอ็ดโมงครับตอนนี้ ผู้ขับผู้ขับเครนก็ต้องไปได้รับการอบรมมาก่อนนี่พี่น้อง บ่ฮู้นำเพิ่นบ่ได้ไป บ่ได้ไปอั่นอบรมมานำเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ผู้ข้าก็บ่เข้าใจคือกัน เพิ่น ก็บ่บอกเนาะ ครับแต่ว่ามันก็มีผู้เฮ็ดอยู่ดอกว่ามันสองสามคนพู้นแหล้วก็ไป เฮ็ดนำกันบ่ได้ดอกเนาะขับเครน เออบังคับเครน เห็นเขาเจ้าส่งทีมไปอบรมพู้นตั่ว เอา จอที่เป็นแผ่นเป็นอันนั้นเข้าไว้แล้วก็ต้องรัดสายไว้นำพี่น้อง รัดสายแล้วจั่งคลุมผ้าใบอีกเที่ยหนึ่ง เออหลายขั้นตอนอยู่เดะ รัดสายก่อน แล้วจั่งคลุมผ้าใบทับอีกรอบหนึ่งครับ
ไป พี่อยู่นะ เร็วเลย
พ้อกันวันที่สิบแปดครับพี่น้องทาง ครับเออหนองเรือ หนองเรือภูเวียงนั่นแหละพวกขาเว้ายามใดก็หลงยามนั้น ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่อุดรครับ เดี๋ยวนี้เห็นส่ำนี้เด้อคิว คิวงานเฮาบ่ทันหลายครับ ทางสุกอัน รถเป่ามันหนักจักตันหมู่นี่ ฮู้บ่นี่นะ
บ่เกินดอก มันขนได้ยี่สิบห้าตันครับ
บ่มันรถรถเป่าตอนนี้มันหนักจักตันซั่นน่ะ ผมย่างหามันคือบ่เห็นน่ะนี่มันเขียนไว้ไสแต่เนี่ย ข้างประตูข้างอันนี้ก็นี่มัน แล้วมันมีมันมีลิฟต์นำเนาะเออมันมีเครนนำเนาะ
แปดแปดเก้าตันก็สิบตันก็
โอ้ยแต่หมู่นี่ก็เก่าแล้วดิ รถเป่าอะ
เป้าเนี่ยร่วมตู้แล้วเก้าตัน
แม่น เออ อันนี้เป็นสิบล้อครับพี่น้อง ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่ที่เดิมครับพี่น้อง ว่ากันบ่ได้ดอกครับให้กำลังใจกันซั่นละคนมาเฮ็ดงานใหม่เนาะ มันก็บ่ทันได้เข้าใจเข้า หลักการปานใด พอเฮ็ดไป
ฮะ มีแล้วไม่เอาอ่ะ เข้าไปได้ไหม มีแล้วผ้าใบอย่างหนาเลย
เอาละครับยังแต่คลุมผ้าครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมกำลังใจทีมงานครับบ่ทันแล้วง่ายครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน